สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีสุขุสุขนเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาป่ากับพวกบ้าวซุกมื้อนี้ก็เป็นวันศีลจับมาป่ากันนะนี่ว่าปีสิอันนี้เอาแม่มดแดง
ป๊อบบี้ไปแย่พี่น้อง
โอ้ย
เพิ่นบ่ได้ถ่ายเนาะตอนเพิ่นแย่เพราะเพิ่นไปผู้เดียวเพิ่นเซาอาก็ไปกับสาวตีบสาวอาไปถือคลิปให้สาวตีบพี่น้อง
โอ้ยไปหมดเลยสบายแล้ว
อ้าวสิกระตากูแห้งได้เนาะ
แหกหมูแดงเต็มตื่นเลยพี่น้องเอ้ยคือการมาถอดแล้วก็กินเออ
เอาจะเอาไปตำหมักนิ้วพี่น้องเอ้ยแม่มัน
อื้อหมุนมาแต่กูหันกูเอากูเอาเจ็บเจ็บ
อันนั้นแย่ค่ะบ่แรงยามเพศเนาะพี่น้องมันครบก็สิเจ็บแน่
จะไปแต่บักซุกเนาะ
โอ้ไข่ตรงร้ายเลยมึงกู
เอาไปคบบักซุกนำบ่มาหาคนพี่น้องเอ้ย
แตงก็กูแกะเสร็จกันยาเอาแห้งครบกูค่ะ
อื้อ
บ่ครบอยู่นะอ่ะเนาะ
อื้อครบ
ห่าบ่ครบจะได้ไปยืนอยู่ลงมัน
นั่งกูระกูเมื่อยกูระ
ปีใหม่บ่ได้มาเด้อน้องปลาเพิ่นก็ไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย
เนาะทุกคนอยู่
น้องฟ้าน่ารักจังทำด้วยคลิปนี้ค่ะ
เออบ่มีน้องปลากันน้องปลาน่ารักจัง
เออ
พี่แท้น้องตีบจะเบ้าพีชแดเอฟซีเอ้ย
เออ นี่0.5เห็นแล้วจังเห็นเบิด
กูกินมึงคืนได้แล้วสิบ่
มันก็กินมันเลยเด้
บ่ค่อยมีแม่เป่งปานบ่ค่อยมีแม่อันนั้นปานใดเนาะอ่าอยู่เนาะ
มีแม่เป็งจะได้มันยังทันหอดยามันยังบ่ทันได้ตื่นซ้ำ
บ่บ่ทันมีอันนั้นปานใด
นี่เหรอเฮ้ย
ไข่ตึงอาไข่ตึง
อืมบอกกูบ่เป็นเนาะนั่นนั้นอยู่
ไปคบอ่านก็บ่ชุกบ่
อันนี้ยังว่า
ลอยกันออกจากมันปาน
ห่างอะสูงสูงกูเอาบ่ได้กูนักไม่สาวหมดกับครูมาใส่กู
กิ่วกิ่วแล้วก็ไป เป็นศีรษะให้สบายนะเดี๋ยวมันก็มาอยากดื่มมัน
เอาสิให้คุณลุงตีเอาสิให้คุณลุงมันบอกมึงนะกูให้มันขาไก่มันบ่อยากขามึงงันขาขาแต่แบบยิ่งซุกเอาสินมาให้คุณลุงมันบ่
อืม
เรื่องบัวดุมัน
แล้วมันก็ขาแล้ว
คือสินัวเนาะเฮ้ยหีดออกจากน้ำสิน
โอ้ยก็ได้
อ้าซุกนี่สิกินอยู่บ่ซุก
อิหยัง
ที่ว่ามันเอาสินกิ้ว
ตายยีโด
กิ้วหยังกูดะกูสักเรียบร้อย
ห่ามึง
โอ้ยชุกกูสักอยู่บ้านประเมงแล้วก็ยังเอาสายสูงนะพูดตะบ่ะหือไปซะ
อืมจักสินไผ
กูบอกว่าเอาสินพีอามันแล้ว
เออนะ
อืม
กระเทียดจังไรค่ะ
สีก สีกเอาอันนั้นมาฮะ
รอสลิปกูยังดีกว่าแล้วสันเนี่ยนี่
เขามาครบ
โอ้สุก
สู้กับมาอยู่เฮ็ดน้ำกันที่ให้มันครบอยู่ในที่กูแรงบ่
เออนะ
เดี๋ยวให้เขายืนอยู่
ได้ผู้ เออครบแต่กูก็อีวอกหมุนบ่ได้ดิ
กู ก็สินมันจะเป็นหยังไง
เอาเอาซะเอาซะ
นี่มันเป็น
สิ่งกับสิ่งซะโด แล้ว
กูเห็นประแมงแล้วก็แห้งดึงเอาผมสายสูง
อืม
สะสมกูเฮ้ยเอาบ่
สายหยอก
เออของอีตีมันไข่อยู่มันอยู่นอกกาย
โอ้ย
โอ้ย กินมันกระตุอุตุ
เอา
มันก็
เอา
เนาะ
ตายหั่นแหละค่ะเจ้า
สนิทอีอาก็ได้มื้อนั้น
ถ่ายคลิปให้อีบ๊อบจะไม่ให้ชนขี้ขานตัดคลิปอย่าปากดูได้
กู มันจะเป็นหยังมันแห้งนัว
สิตัดออกเฮ็ดหยัง
สินมันก็แซ่บคือกัน
มันมาอยู่มันยะก็ใส่มันโลด
โอ้ยครบกูเว้ย
น่ะเห็นบ่เห็นบ่
โอ้ยเราไปใส่อย่าไปกบมึง
บ่กูสิมายืนไกล
พี่พี่น้องเอ้ย
อืมฉันสิไปตำใส่อะนะ
แม่บุแดง
เอาไปตำเด้อสู
ใส่ใส่บักงิ้ว
ตำส้มๆบ่
โอ้ยตำใส่อันนั้นเด้
กูเอาเมียมันออกเอาเอา
ตำใส่สั่ง
หมากหมากอันนั้นนะ
โอ้ครบหน้าแข้งกู
มากิ้ว
อืม
อืม
มา
ๆเด้สุกสินตัวนี้
มาเป็นผม
อืมนั่นแหละ
เอาโลดโดเอาโลดเอา
เอา
กินไปโดดน้ำว่าค่ะขอดเนาะบ๊อบเนาะ
ว่าว่าสินจุดออกสีเดะ
โอ้ยติเลยอีตีบะสิเรียนได้กับสิ
ๆกันดิ
กว่านี้ยังกินเนาะอ่า
เอามาตอนนั้นเอายังมาเห็ด
ฝากไว้รับนะ
เลือกอันนั้น
เจ้าหน้ากูสิถือโจ๊กมานำสูกูสิขวดมัน
อืม
กูสิขวดแต่ก็ให้มันเป็นแบบ
เลือกหมูแดงก่อนพี่น้องแล้วเพิ่นอีกเก็บบ่
สเอ็ดเศร้าสี่
มาเด้อพี่น้องมาพี่สิตำหมกเนี่ย
เศร้าสี่แล้วก็เศร้า เศร้าแปดบ่
อ่าเอ้ย
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบสี่สิบเจ็ด
เศร้าสี่แล้วก็เศร้าเจ็ด
ยัง
ปลาแดกแม่บุญดำกับไข่มดแดงขอยได้นั่งนะ
สิบเจ็ดแต่ก็สามสิบแต่ก็สามสาม
ก็เอาบ่ดีบ่สุกใส่แบบพริกข้าวคั่วฮะ
บ่บ่ตำเอามันจังแซ่บ
เอ้าก้อยมึงบ่เห็นบ่ใน TikTok
บ่มันจังแซ่บ
บ่บ่มันติ๊กตอกติ๊กแตก
มึงเชื่อกูนี่บ่
มึงตามมาพริกขาเลยบ๊อบกูสิย่างไปเลย
เอาพริกมันบ่แซ่บนี่
อีปี๊บมันสิว่าจามมันเนาะ
อืมตรงกับพริกขั่วไปยังขั่ว
เอาเลยรอดเอาเลยรอด
เออใส่พริกขัวหันแซ่บตำใส่พริกขัว
อืม
โมเมนต์อันนั้นซื้อ TikTok แล้วบ่จักเนาะ
ตีมันอย่าเถียงกู
อืม
มิสเตอร์
ทำ
อืมบ่
บี
นะบ่
เที่ยงดอก
มีของ
น่ากลับมาไอ้สามวัน
ปลาแดกเด้อ
ก็น่าจะว่า
เศร้าหกแล้วก็
วันเดียวหรือสองวัน
เออเศร้าหยังก่อนเออที่ใส่เศร้าแปดป่ะที่หาเนาะเศร้าเจ็ด
แล้วกลับมา ไอไลฟ์ติ๊กต็อก
อืม
เศร้าหาแล้วก็เศร้าแปดเนาะเออเศร้าหาแล้วก็เศร้าเจ็ด
นี่ว่ะ ครับ
หนึ่งแล้วก็สามแล้วก็หกก็เก้าแล้วก็สิบสองสิบห้าสิบแปด
เออ เออ
โอ้ยมันก็เป็นช่องทางหาเงินเนาะ
ขึ้นเทื่อละสาม
คันสิเอาออกกะ
เออ
แม่นบ่มึงเฮ็ดจั่งซั้นบ่
กูก็เฮ็ดจั่งซั้น
พวกอันนั้น
อืมกูเฮ็ดจังซั่นคือกัน
หมูแดงเขาได้หลายพี่น้อง
อันนั้นเขาหาเงิน
บ่เฮ็ดจังซั่นจะได้มึงเป็นคนสอนพวกกูบ่บี
พวกคนใน
กู
พี่น้อง
กรุงประเทศก็ได้คนส่วนใหญ่หาเงิน
ตอนนั้นกูเฮ็ดขางหนึ่งพี กูเฮ็ด กูวางโฆษณาพีกูบ่ได้ใส่หนึ่งอื้อกูใส่สามโดด
อืม
อ้าวกูว่ากูลง
มึงใส่หนึ่งเหรอ
กูลงเออ
กูใส่ศูนย์แต่ว่าใส่ศูนย์ก่อนหมู่ทางหน้า
เอาอีกบ่
กูใส่หนึ่ง
หนึ่งสามหกเก้า
ศูนย์บ่ใส่ก็ได้ใส่หนึ่งจุด
อืม
ใส่หนึ่งจุดสาม
หนึ่งจุดสาม
บ่ได้สนจุดหยังหนึ่งเลย
กูเอากูมีแต่เอาเครื่องเครื่องแล้วมันสิเฮ็ดจั่งใด
อืมใส่หนึ่งจุดสามบ่
แม่น
อืม
บ่แล้วสมาสมมุติว่า
หนึ่งก็ได้ขอแต่มันเป็นหนึ่งได้นี่นะ
เออกูบ่ได้สนจักได้บีมัน
มันมันเกี่ยวบ่เด้อบัดจั่งใดพี่น้อง
สามก็เป็นสิบอือ เกี่ยวบ่กับบีก็ได้
เกี่ยว
หนึ่งกับหนึ่งรถบ่
เกี่ยวหนึ่ง หนึ่งจุดสามสิบวิกับสาม
เออ
บางทีก็น้อยเข้าสิเบื่อเข้าสิมา
แม่นบ่
หนึ่งแล้วก็สามแล้วก็หก
สามสามนี่ก็ต้องสามตรงๆหรอบ่
เออบ่ตรงก็ได้
บ่มี
กูใส่มีแต่ สมมุติก็ว่าสามสามกับเศร้า
ซอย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 
ใส่หนึ่งก่อนเนาะทำอีทหั้นเนาะ
เศร้าวิ
กูใส่แต่ศูนย์กู
กูใส่หนึ่ง
บ่บ่
กูใส่
หนึ่งสาม
สมมุติว่าสาม
ศูนย์เลย
หกเก้า
หนึ่งจุดสอง
บ่เออแม่นอยู่ว่าสามกูก็ใส่มันที่ละสามครึ่ง
บ่หาแต่มีวีทั้งขายก็ได้บ่แต่มันบ่บิดเด้
เออ
บ่บ่
สามเด็กโทกบ่ไอ้
หือ
ใส่สามสมมุติกูสามสาม
โซ
เฮ้ยก็ใส่ให้มันตรงอันนั้นมาหั้นแหล
กับปีมันหั้นนะ
เป็นหยัง
เพราะว่าเวลามันขึ้นมันก็สิตามมา
ใส่ ห่างห่างกับเครื่อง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 แต่ละขีด
ก็จั่งสิตรง
กูพี่จะสามหกเก้าแบบบีบ่ตรงๆก็ได้เขาจะเป็นเด็กสามหกเก้า
เออหันใดกูเฮ็ดแบบนี้อ่ะ
ก็คือกัน
ก็เฮ็ดแบบนี้
บางทีก็สามกับสามสิบวิแล้วก็สมมุติก็หก
มันก็ได้อยู่
หกก็ประมาณเช้าอิหยังกูแบบว่าเอาห่างๆกับให้มันถี่กันหั้นนะ
เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นคือกัน
อืมตำเบิดได้เด้อสู
มึงเคยบ่อาเอาหมูแดงใส่แล้วกันนี่
เอ้ย แต่ว่ากูคันเอามาใส่แล้วก็กินกัดขวดคูเอานั่งตากแดดเนาะเฮ้ย
อืมก็ดีแล้วมันหนาว
เนี่ยเบื่อนี่
ใช้สะโคกเลย
ป้าก็อยากกินแต่ขี้เหลาเลยเนาะอา
หอมเหนียว
แล้วกัน
โอ้แซ่บดิเป็นหยังอิหยังตะกี้ว่ามีจะว่าสิบ่ไปให้บักนนไปเอามาให้
หันออกได้เดะนี่เดะ
ตะกี้เขาว่ามีบักหุ่งเด้
ที่เกี่ยวเด้อ
เจียวกินกับเจียวผงก็แซ่บบ่
อืมเนาะ
อืมพี่น้องเคยกินบ่พี่น้องตำบักงิ้วป้าเพิ่นเอิ้นอิหยังบ่
มันก็คือกันนี่แหละสิ
แม่นบ่ ยายว่าเป็นเป็นแผเป็นผายเป็นงิ้วหั้นนะเขาเอิ้นต่างหั้นนะ
อืม
ตะกี้เพื่อนไม่อู้กูมาปลูกขายนะตะกี้
ไหนแม่โทรศัพท์กูจุ่มน้ำแล้วบ่เฮ้ย
ใช่เลย
โอ๊ะ
บ้านเราก็อยู่จั่งซี้เนาะ
ปีใหม่บ่ได้มาโอ้ยคิดฮอดจังเลย
ที่รักมันไม่เป็น
ที่เลเซียงมันเจ็บ
มันเป็น
เนี่ย
ไก่
เราไปส่งน้องเราแหน่เด้อ
เอาเพชรอยู่ว่าสุก
เออมันจังอันน่ะช่วง
นี่อาเอาแก้โพดได้นี่
อ่ะปรุงมาละเอียดได้
นะอา บ่แก้ปานใดดอกอู้
พอดีเลยโอ้หมอปอเป็น
มันเปลือก
เกบานกับเกอันนั้นไก่แดง
ใคร
มันเปลือกมันนี่มันสิอันนี้มันสิขมเด้อพี่น้องเอ้ย
อิหยัง กูน่าจะพอส่องแล้วเด้อมื้อนี้
เตหวานเตแก่
อ่ะกูบ่มีกูเขา
บ่นี่นี่มัน
มันน้อย
จ่วยๆบอกทานงะ
ทีหลังมันบ่
สบายดีเด้อพี่น้อง
ใส่บักพริกพี่น้องเอ้ย
จั่งนั้นมันยากเนาะ
ว่ามันเผ็ดบักพริกอันนี้เผ็ดแต่บ่เผ็ด
อืม แม่นบ่
อืมทีนั้นกูใส่ก้อยกุ้งก้อยอันนี้
มึงสิเป็นนิ้วกับบัดมีแดอีเมอูหากินแต่บักนิ้วกับเจ้วมึงเศร้าเด้อกินบ่ได้ละบ่ให้เราเห็น
อืม
มันสิลำเนาะพี่น้องไม่ได้เอาผักเพราะว่ามันผาดมันเหนียว
มันบ่ได้ล้างน้ำเนาะ
บ่ปลาแล้วมันสิเหนียว
อืม
อย่าเผาใส่ที่เฮ้ยตำก่อนปลาแดกค่ะ
อืม เออนะมันสิบ่อันนั้นบ้วบบ่ตำกับตำก่อน
โอ ยมันสิบู
เอาหมดแดงปรุงเรียบร้อยจังใส่ปลาแดก
โอ้มาสิแม่สิวะ
สวยเองสิเฮ็ด
เอาวิธีมึงเนี่ยเราสิใส่ร้ายแล้วมันสิ
เอาเด้อพี่น้อง
อย่าใส่ร้านสิสม
สม
เอาบักนี้บักดายนี่
ทนเว้ยน้ำหอมบินพัดนี่
เออ น้ำหอมบินพาดหอมได้ไอ้ซุปหอมกูแต่น้ำหอมที่แต่ละอันที่เจ้าสีดอีดีแต่สีด
งัวลงมาแต่พุ่น
ลงมาแต่พูดเนาะ
มันหอมแบบอัน
นี่เด้อพี่น้องหมด
อืม จะไปสู่แต่แนวกู
ป้าคือได้
จักแล้วมันหอมแบบหอมโดดนะ
สมผักเลยเนาะค่ะหางัวอะไรเห็นไหมเออมา
อืม
เดี๋ยวมาเหยียบคอกูก็อีบอกบ่ได้ตายงัว
จื้อว่าว่าจุงยานเบียดมึงไปดีอยู่ขนาดนั้นงัวชนกดมึงนะ
อืม มันบ่ได้สดนะ
เอ้ยจนจูบกด
กูก็อีวับไปละอาเลนอีวับกับตาตีตะร่น
ก็กูให้เด็ก กูอยู่ขางมันกูแหงจื้อกูว่ามั่วสิชนลากมึงเด้อบ๊อบมันก็ลุกขึ้นมา
หลบจนงัวเหยียบคออ้อ
เวียดตะกี้มันก็เก่งคือสิตาย
ตีแป๊บนึงแหละจะเปอร์เซ็นต์กูสิสอบ
ใส่เป็นนัวเด้อพี่น้องเด้อ
สากรถถอดรถ
อือ ใส่ได้ใส่ได้
กูบอกให้ตำก่อน
ซื้อสายสากมาสองอัน
จึงใส่บ่แดก
ถอดรถ
เอ้ย
ให้กูสากกันแป๊บหนึ่งเพราะได้ถ่าย
เออ
สองอีอาเลย
คลิปเก็บขี้งอแบบเนี้ย
ขัดขวางความสุขกู
ไปใส่อันนั้นไปใส่ผัก
ใส่พริกอีเด้อกูยันบ่เผ็ด
อืม
โอเคก็ใส่ใส่น้ำรางมันอันนี้อ้าสมัครเขี่ยทิมบ่ได้พ่อแล้วเอาเหี่ยวมามา
เอาอีกเอาอีก
มันโคกเต็ม
อืม
พ่อเอามาหนึ่งซะพอเนาะ
อืม
พ่อแล้ว
ไอ้ชู้เอาบ่ย้อนอดีตขันขันกูไปจุ่มมันนั่น
เออพญาเขาห้างหมูแรงเอาแม่อะ
อืม
เออไปยัดไป
เอาเกลือมาเอือบเอือกให้เด็กอยู่ก็ยัดเขาหันโลดฮะ
เอามาเอามากินมึงอาลองมาเฮ็ดมึงกินมึงกูบ่เคยเฮ็ด
เฮ็ดมั้งค่ะ หัวมันมากินน้ำอีตนมา
ใช้เกลือหมดแล้วเกลือมา
นัวบ่เสือก
ให้เด้เกลือกูเอามาอยู่
เกลือแล้วก็อีหยัง
เกลือเป็นนัวแล้วก็ไปยัดเข้ากกอันนั้นแล้วก็ใส่บักพริกแล้วก็ไปยัดเข้ากกหมูแดงห้างหมูแดงแซ่บนี่กูสิย่ำให้มึงอีกอันหนึ่ง
โอ้ยเป็นน้ำตาลนิดๆเนาะ
มีบ่เป็นงัว
น้ำตาล
ปลาแดกตัวนั้นพุ่นนะเสียกูว่า
ไปเอามาสะอาด
บ่บ่ใส่ติ
ตัวไรก็เอาไปโดดบ๊อบบี้
อ่าอีนางมันดอยบักพริกเอาเฮ็ดเสียบลืมบายตาเจะคล้าของไงเด้อ
ยาวใช้สูห้างหมดแดง
บ่ฮู้แล้วอ้างต่ำๆลองเบิ่ง
อืม
อ้ามปีนขึ้นเทิงพวกทางใหญ่กว่าอา
ชิมก่อนว่าถั่วแล้ว
มันทันได้ทั่วซ้ำ
อืม
เฮ็ดจั่งใด
แซ่บ
พี่น้องเคยกินอยู่บ่ตำบักงิ้วเราอืม
สิมันสิมันคือบ่แซ่บ
บ่จักแหล้ว เป็นน้ำตำใส่พริกผง
อืม
พอแล้ว
บ่พอปานใด
เอาใส่อีกปลาแดกบักน้ำหยังก็ดีบ่พออิหยังก็ใส่โลดโอ้บ่ทันมันบ่ทันได้ยัดมันบ่ทันได้กัดหลายซ้ำเอาออกแล้ว
นี่นะ
กูเจ็บเลยสั่งกบกู
ยัดเข้าป่าไปเฮิงๆจนเหี่ยวใส่พู้น
เออยัดไว้เด้อ
ยัด งัวหั้นยัดเข้า ยัดเข้าให้งัวเหี่ยว
พอแล้วจีบ
บ่กูสิไปเฮ็ดคืออีอา
ไม่ใช่ค่ะ นี่แหละ
อันนี้หังหมดหมดแล้วบ่หม้องเราไปแหย่หาต่ำๆค่ะ
จีบบังจีบหือ
ใส่มันทั่วแล้วเพิ่นคือบ่พอปลาแดกนี่
เอา
เอามาเอ อันนี้แหละมันจางวะ
อ๋อก็จังว่าให้ซื้อ
ขวดจางด้วยนี่สื่อนะอืมเริ่มปะเนี่ย
อืม
ก็ดีแหละ
พอบ่หมด
สมแล้วก็แหละเดี๋ยวแต่มึงใส่อีกก็ได้พวกมอยโดนได้ใส่ได้เดี๋ยวบอกฮะผมมีก็บ่เฮ็ดอะ
ตีมึงเฮ็ดสิซอยจานตีกูสิใส่ฮะ
เออเดี๋ยวกูจะเอาออกให้มึงดอกเดี๋ยวแต่ว่าอะ
มาอามาสินี่อา
ที่มึง
เขากินจังเหรอ
มึงอย่าสิบ
ยัดใส่ปากแล้วก็ยำสีกินแต่มันมีเนื้อมันเด้
แซ่บบ่
ลอง
ลองมาอ่านบ่
บ่บ่บ่
ขอลองหน่อยหน่อยหนึ่ง
หมูแดงยังเอ้ยยังบ่กิน
โอ้นี่มดแดงเนาะ
นี่นะหมูแดง
อืมมันยัดเข้าห้างมันจะเหี่ยวใส่
ขันใส่
บ่มีหอมมดแดง
อืมเดี๋ยวกูสิไปเฮ็ดให้เบิ่งเด้อตัวนี้ท่าเบิ่ง
แซ่บบ่ ไปเฮ็ดเบิ่งติ
กูสิกองมันมาแต่เทิงพู้น
ลอง
เพราะว่าตีหมูแดงหึ
บ่พอก็ใส่บ๊อบบี้อีกมึงสิถามกูสิบเทื่อเลย
เอาอยู่บ่อะ
อืมแซ่บ
หมูแดงนี่นะ
หืมพ่อแหลมสมละ
อืมใส่โลดบ๊อบจะใส่ก็ดิ
จ้ะ
ใส่ว่าข้าวขัวตำ
บอ
บ่ใส่โลดบ๊อบน้ำต้มเออนั่น
แซ่บ แซ่บปลาเด็กอีกแน่
อยากใส่ก็ใส่โลดหยังก็ดี
แซ่บอยู่บ่ขนาดฉันไปแตงบ่ได้นะ
สามเทื่อเลยใส่ปลาแดก
อืมใส่โลดมักอันแมงส้มมันก็ใส่โลดอยากใส่ก็ดี
รู้เห็ดคอนเทนต์เลยต๊อกตอกการกินเป็นเสพเนี่ย
อืม
อืม
เอาบ่หาอย่างอยู่
อืม
อยากจะเห็ดคอนเทนต์ลงต๊อกตอกเลยการกินเป็นเสพให้ตัว
ก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้มันแล้วก็เฮ็ดให้มันบวก
อืมไปถ่ายเด้อ
มาตีลูกมาตีถ่ายให้
แล้วเหลือไม่ไปเถอะครับเอ้า
มากูสิไปเฮ็ดให้มา
อืม
บ่เจ้ากินเป็นเสพอีเสพเสพบ่
อืม
ใส่ผงม้อยโดนขึ้นตีบากว่ะ
ใส่เออเนี่ย
ใส่ได้ใส่ได้พี่น้องเลยใส่ได้ก็ใส่อีกอื้อ
เอ้า
อืมอย่าพามันสิเบิดปากกู
โอ้ยยังอยู่เป็นขอดตัวตัว
อืมแม่นบ่
แหน่สู้กินเป็นเสพอีดิขนาดอันนั้นบ่ถึง
พอแล้วบ่สิบาทนี่
ไปถ่ายแม่เหรอ
เดือนหนึ่งเนาะ
ปกติเขาบ่ใส่ก็ได้เด้บักพริกค่ะมันก็สิเฮ็ด
ใช่
มันสิแซ่บมากเนาะ
แสบเอียงสีเอียงแสบ
อืมพริกแซ่บมากเลย
โอ้ย เอามือเด้อยุบเด้อ
อะเดี๋ยวเราสิพาไปหยาดยืนแล้วก็สิโต
มาติตีบ่กินบ่
แป๊บนึง
เอาสิมึงหาสุก
มึงบ่วงบ่
หืม
มือแล้วบ่
เอามือหาแหละบ่ได้ใส่น้ำตาลบาดถึงนัวบ่จัก
แล้ว
อันบ่กินบ่
อืมกินกินสูมากินสูเอาไปใส่พวกนะ
เอาไปอันน่ะ
พวกนั้นไปใส่อะ
อืม แซ่บอีหลีเนาะบัวภาคบักสุกยังอันเนี้ยอยู่
เอาไปขวาไหมมือน้ำตาล
สูไปใช้สู
มาแม่อา
มันไปซุปอันนั้นหมูแดง
ไผเอามันไปจี้ฮะ
เออมันเอามาใส่
เออเข้ามาเออ
สุกเอาขึ้นจังสิได้อยู่บ่
อืมหมุน
บ่นะความหมายบ่หมุนจังสิหั่นบ่
หมุนคอมันหันแล้วก็อันนี้คือเออหมุนนั่นค่ะเออเออเกินไป
เออกูเออกูยังเข้าใจง่ายกว่าอีตีตีมันเข้าใจยากเนี่ย
ถ่ายตัวใส่อันนั้นใกล้ๆติอาอยู่ห้างมันพู้ใส่ใกล้ๆจูห้างมันโลด
เริ่มแดดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
กินแม่มดแดงเบิดมื้อมื้อนี้
อันเอาน่ะออกกูเลยนั่งคือละเอามาให้สุกนี่
มาแม่นะ
มันในร้านซับมันได้แล้วมันได้สุดค่ะเลือกจะไปสุด
ป้าป้าอย่าพาเอาไป กูจะเอาเมนมาใส่อีกสมสมมันแซ่บ
เอาอีกแล้วมากินในหมอกูนี่พี่ <laughs> ถวยกูนี่เป็นหยังหืม
นี่นี่บอกอันนี้บ่คือหมูค่ะอิหยังก็บ่กินซ้ำเพิ่นโด
อ่าเนี้ยไปนั่งพู อ่าอ่าเอ้ย
ฮะ
เนี้ยไปนั่งตู้นั่น
ป้าตัวมันครบเจ็บก็เจ็บเนาะมดแดง
อืม
อู้ กูสร้างพวกได้อั่งเปาเด้เบิ่ง กูหาซองแดงยัดเงินกูใส่กูแผ่มาอี
ท้องแดงมึงยังอยู่บ่สุก
ยัง
สิให้อังเปาอีอา
เอาบ่
มันอยากได้
อึดบ่อ่างเปล่า
มาเด้อพี่น้อง
อู้ยอันนี้ก็ขายบ่ขาด
มาพัดมามันบ่สุกมึงอย่าเอาไปถิ่มหยังหมาสิกินฮะ
บักขนมันไปเฮ็ดงานกับอาก๋อยเนาะ
อีผีมึง
กูเห็นแต่มันลงอันนั้นบักขน
ไผ
เป็นหยัง
มันไปเฮ็ดงานกับอาก๋อย
คือบ่ยัดใส่หั้งมันหะ
มันมีทางใหญ่มันเป็นทางน้อยๆอยากเขาเวลาอึ
แซ่บเนาะบ่ใส่น้ำตาลก็แซ่บเนาะ
อืม
มาเด้อพี่น้องไผเคยกินไหนพี่น้องตำหมากงิ้วใส่แม่มดแดง
เขาเห็น
แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย
มุดได้เพิ่นกินปลาแดกหัวหอม
บ่ขาดเคยมันมีแม่ได้สุกเอ้ยเอ็นบ่ได้
ข้าวคั่ว พริกคั่ว
เอาเบิ่งมึงเฮ็ดกับกูเฮ็ดสิให้สุกบูดบ่ผู้ใดเฮ็ดแซ่บ
อยากเขาเทิงเด้
เอาอัน
หึ
เอาไปถ่ายตัวอีตีมันสิเอามาให้ไอ้สุกกินให้ต่อไป
อืม
อืมได้ก็ได้
ถ่ายอยู่นี่ก็ได้ มึงถือมา
บ่ได้ดอกอาเห็นบ่หลายตัวนี้
ตัวมันถือหมูแดงแซ่บๆเตียบ
ของกูแฮ่งบ่มีหักแม่นะ
ไปเอาไหนนะ
ถามไอ้สุกติ
ถ้าหมูแดง
อิหยังน้องไอ้สุกของข้อยเขาบ่มีหักแม่มันยังแซ่บ
อืม
อืม
เขากินยาตีบ่เนี่ย
สีขึ้นรถ
กัดโลดสิกินโลดกินโลด
มันจะยังอาบอกกูแดง
เอามาเอามา
ถ่ายมันไกลๆเป็นหยังเฮ้ยพี่
อ้าว
มาถ่ายพี่พี่เออ
นั่งข้างอันค่ะ
อ้าวมันเบื่อเออ
อืมเอาใส่ในข้างให้นะ
อืม
มีขาดได้นั่นหรอ
อืม
มันต้องใส่หมดเลยล่ะ
คักอยู่บ่
อู้ยดีบ้างมึง
ปาทิโท
อืม
มันใส่หมดได้หลายซูมจังแซ่บ
กูว่าให้มึงฮุบมาให้ให้แน่
นี่ นี่แบบนี้พี่
อืม
ว่าดีกูหากูกินว่าอดี
อืม
ตั้งหมดอัน
กูอยากกูเอื้อนั่นแหละ
มาจากของเสียบนะอันเนาะเขาอยู่เขากอง
เฮ้ยจ้างกูกินกูยังบ่กินเลย
นี่อันนี้กินกับฝรั่งอยู่บน
อืม
เจ๊เจ๊
เอากูเบิ่งหมด
เจ๊
เบิ่งตอนอีตีนี่โคตรกันเกลือไม่เอามือคันเอา
เจ็บครับเออ กูบริผ่านมา
เกิดบ่สุดสาแล้วดิเนาะกู
กูผ่านกล่องมึงบอกมึงถ่ายคลิปบอก
อืม
กูบ่เห็นขอโทษอันไปหลาย
ตัดเอา
บ่ตัดใส่ลงเลย
ป้าตำปักเหนียวพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
ได้แล้วบ่สามโมง
อืม
อืม
เก็บถึงเมื่อเนาะอ่างถ้วยพอดีเมื่อหอเดือนหาโมงแล้วเอาแบงเอาหยังเดียว
ไปมาในรอบสองที่จริงแล้วมัน
หมดครบข้อกู
มันยัดเขาแล้วก็ข้างใบให้มันเหี่ยวใส่
อืมอ้าว
มันนัวสามจาง
อืม
อุ้ยเพิ่งจะต่อ
โอ้ยนัวนัว
อืม
สู้ไปกินจนเบิดหมา
อืม
อืม
โอ้ยชมมือสั่นอาหารเจ็บท้องแล้วเนี่ย หมดจม
นี่มันสุกสวงยังไม่เตะ
มือน้ำกรดนี่เด้อ
เออเออในเออเออไม่ใช่กล่องอืมว่านางว่าอือ
เออเออเออเอาเป็นเออ
ไป
ไม่เสียวมั้ง
ก็กิ้งให้ที่จ๋าเขาบอกก็กิ้งซื่อๆเดี๋ยวมันนะเดี๋ยวกู
ต้องหลังกูแห้ง
ตรงนั้นมึงเปิดกระติกนะ
เออ กูดง กูเป็นคนเอาเขาเอง
ไว้โทรศัพท์มึงถิ่มต้องหันนะบ่
อืมจิ๋มเนี่ย
กินอ้อมแข้งกูนะกินน้ำมันเด็กอยู่ไกล
สิแม่งสิมักสม
อือหือตีบุมักสมมันก็เบิดเท่านั้นแหละประเทศลาว
อืม เนาะอา
อืม
ขี้สมมากูนะมันก็อากินพลาด
คุณพ่อดังมึงจังแหมบ
เป็นไงเกี่ยวกันยัง
มึงมักจบ
อืมเมตตาไว้
บุญ
ล้างมันโง่
อืมไปแล้วค่อยบุญมีดังแม็ก
เออ
อ๋ออืมพวกมันเสีย
คุณไม่เหรอผู้เดียวมึงตัดไปเดี๋ยวก่อน
อื
กูว่าอยากแล้ว.
ม